ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับการตั้งค่านะครับความปลอดภัยให้กับมือถือของเรานะครับตั้งค่าความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวของเราของพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมที่เราใช้งานนะครับใช้งานมือถือของเราต่างๆนะครับ เราไม่อยากให้แอปบางแอปนะครับหรือแอปที่มันรู้สึกว่าไม่ค่อยดีนะครับ สังเกตพฤติกรรมการใช้งานของเราแล้วก็เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับแอปไหน ที่รู้สึกว่า มันผิดสังเกตนะครับเพื่อนๆก็ อย่าให้นะครับอย่าให้มัน สามารถล้วงลึกเข้าถึงข้อมูลในมือถือของเราได้นะครับ แอปบางแอปนะครับก็ดีนะครับแต่แอปบางแอปทำมาเพื่อล้วงข้อมูลในมือถือของเราโดยเฉพาะนะครับบางทีเราอาจจะไม่รู้นะครับ ทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรและแก้ไขแบบไหนล่ะนายช่างนะครับอันดับแรกนะครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆไปที่ การตั้งค่านะครับการตั้งค่าของมือถือของเรานะครับเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่านะครับนายช่างจนย้ำเสมอนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับจะไม่มีเมนูนี้นะครับไม่มีเมนูนี้นะครับ จะมีเมนูเดียวนะครับให้เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับไปหานะครับคำว่า ระบบป้องกันตัวนี้นะครับระบบป้องกันนะครับกดเข้าไปนะครับที่ระบบป้องกันเลยนะครับ กดเข้ามาปุ๊บนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับให้เลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับ เลื่อนลงมาปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นคำว่า แอปที่มีการเข้าถึงข้อมูลการใช้นะครับเห็นไหมครับ ดูว่านะครับ แอปพลิเคชันใดนะครับสามารถเข้าถึงประวัติการใช้อุปกรณ์ของคุณนะครับเราสามารถดูได้นะครับในหัวข้อนี้นะครับว่าแอปพลิเคชันไหนนะครับที่ เราอนุญาต ให้ ล้วงลึกถึงประวัติการใช้อุปกรณ์ของเรานะครับประวัติทุกอย่างนะครับก็คืออาจจะครอบคลุมไปถึงข้อมูลของเราข้างในก็ได้นะครับเพื่อนๆลองเข้ามาเมนูนี้นะครับแล้วลองไปดูนะครับ กดเข้าไปนะครับที่แอปที่มีการเข้าถึงข้อมูลการใช้นะครับหัวข้อนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ปุ๊บ เจอแล้ว ของนายช่างจนนะครับนายช่างจนได้ทำการปิดไปบางตัวนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับถ้ามันติ๊กถูกอยู่อย่างนี้แสดงว่าแอปนี้นะครับเราอนุญาตนะครับอนุญาตให้มันเก็บข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ ที่เราอนุญาตได้ก็จะเป็นพวกแอปของ เครื่องนะครับแอปของเครื่องนะครับ ถ้ามันเป็นพวกอื่นนะครับที่เราไม่รู้จักเลยว่าแอปนี้ มันเป็นแอปอะไรกันแน่นะครับบางทีอาจจะเป็นเกมด้วยซ้ำไปนะครับเกมที่เราโหลดมานะครับเราก็ต้องระวังไว้เช่นเดียวกันนะครับนายช่างจนแนะนำให้เปิดเฉพาะแบบนี้นะครับ Samsung พวกนี้นะครับบริการ Google Play อย่างนี้เราก็กดได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าให้เปิดไว้เฉพาะแอปที่จำเป็นนะครับ ประมาณ Google ประมาณพวกนี้ก็ได้นะครับหรือเปิดไปทั้งหมดก็ได้นะครับอันนี้เป็นแอปในเครื่องนะครับถ้าเป็นแอปอื่นนะครับที่เป็นแอปเสริมจากข้างนอกนะครับเราก็ให้เอาติ๊กถูกออกแบบนี้นะครับให้เอาติ๊กถูกออกแบบนี้ก็ได้นะครับมันก็จะไม่เก็บประวัตินะครับแต่ถ้าการเก็บประวัติแล้วเข้าไปใช้แอปพลิเคชันไม่ได้นะครับบางทีเราก็อาจจะตัดสินใจว่าเราจะไม่ใช้แอปพลิเคชันนั้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเรื่องแบบนี้นะครับเกิดขึ้นได้นะครับกับหลายๆคนนะครับก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับข้อมูลของเราในมือถือของเรานะครับก็ อาจจะรั่วไหลได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการ เตือนนะครับ เป็นการเตือนเป็นคลิปที่นายช่างจนทำขึ้นมานะครับเพื่อเราอาจจะป้องกันมือถือของเรานะครับไม่ให้โดนแฮ็กโดนล้วงข้อมูลจากบุคคลภายนอกได้เช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆอีกเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือการป้องกันอะไรต่างๆการตั้งค่าต่างๆนะครับนายช่างจนเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่นะครับสบายดี people สวัสดีครับพูดมั่วนะครับ